สวัสดีครับสวัสดีเอซีแฟนคลับนะครับผมสวัสดีแอดมินมังกรอีสานสวัสดีมุนีเป็นเกียรติครับเป็นเกียรติครับที่เดิมาออกช่องมังกรอีสานพี่น้องครับเป็นเกียรติของช่องมังกรอีสานคือการพี่น้องเมื่อวานที่งานมังกรอีสานเดินทางจากจังหวัดร้อยเอ็ดมาอำเภอผู้เรือจังหวัดเลยมาเยี่ยมมายามถามข่าวน้องไส้น้องโตดีไซน์นี่แหละเป็นจ้าได นึกว่าไปแล้วเห็นบห็อลงคลิปอสองสามมือลงคลิปอยู่แต่ลงไม่เยอะอปกติเราสีล่งเหมือละหกเจ็ดคลิปๆๆพี่น้องปกติสีล้วๆเนาะปกติสีล้วๆ,ๆช่วงนี้น้องกันยุ่งยุ่งครับยุ่งเรื่องย <ๆ S 2> <ๆ S 1> ังล่ะยุ่งหลายย่างแขกหลายแขกไปไทยมา,ายหลายหลายโออือแท้งใกลที่สงการแลวหัวกระไดบ้านไม่ไม่เคยแห้งกต้นเพราจนเงาบับไปเลยพี่น้องครับหนุ่มเนื้อหอมบ่าวโจ้ดีไซน์เราเป็นหนุ่มเนื้อหอมแขกกะสีมะเยี่ยมมายามท้าเราดูจักหน่อย เอาเป็นตั้งแต่โมน,นี่เขามาพอกันแล้วค่ะก็มีข่าวเกี่ยวกับหมอรองหมอล่ำตอนนองพี่น้องมีข่าวอีหย่างมาอัปเดตสู้พี่สู้น้องฟังพี่น้องเป็นจังไดเรียกว่าข่าวดีเฮงข้าวนี่แล้วพี่น้องเอออยากมาบอกสู้พี่สู้น้องฟังถือว่าเป็นข่าวดีต้อนรับเทศกาลสงการานเลยหลังจากที่ก้อนหนานี่ลหลายๆคนบอกวา่าเป็นเอฟซีแฟนครับของสาวหน่อยเพชรบานแพงรหรือว่าเอฟซีแฟงครับของทางไฮทองคําพี่น้องนายห้างประจกักษ์ชัยไฮทองคําเสือว่าลหลายๆคนเอฟซีแฟนครับ เกิดความบอสบายใจเกี่ยวกับกรณีอดีตศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ได้มีการโยกย้ายจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปขึ้นกับทางด่านของนายห้างประจักษ์ไทยนพี่น้องเนาะซึ่งตอนนั้นก็ถือว่าเป็นประเด็นหอนยุาเป็นประเด็นร้อนเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลเลยเป็นบอดูเดือดกันเลยทีเดียวแต้มมือนีพี่น้องเรียกว่าเป็นข่าวดีหลังจากที่นายห้างประจักษ์ไทยหายทองคาเพิ่นได้ออกมาโพดจังส่ บาโจโพดว่าจังไหรตื่นเต้นคือนบ่แมเนตื่นเต้นอย่างเดตื่นเต้นเบาเขาน้ำเบาโจปกติสิว่าก็พอหญยพอหญยนะมี้มาบอกก็คือเบาเบาโจก็เลยเสียงสิสั้นสักจักน้อยพี่น้องเพิ่นโพดว่าจังไหบ่เบาโจอาจารย์ประจักษ์ใช่เด้ยโพดแล้วก็แท็กหาหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องครับบอกว่าเราคือพี่น้องฮักแพงและฮักบ้านแพงวันที่แม่ยายผมเสีย แับวันที่เปิดตึกใหม่และวันบวชลูกชายบอโจกะสิส่งน้ำใจยกหูมาร่วมอนุโมทนาบุญน้ำเนี่ยกงานบ่เคยขาดครับค่ะ,ะจึงแจ้งให้แฟนๆทุกท่านสบายใจและรักกันและเป็นกัลยาณิมิตรกันเด้อครับแฮทแทขอบคุ่นนองโจหลายๆครับดังๆปังๆติดมาแรงทุกเพลง ยินดีน้ำความสำเร็จรวยรุย,ยปังๆตลอดไปครับอาจารย์ประจกัก์ชัยพูด์าจังซีหลังจากที่นายห้างประจัก์ชัยหายท้องคํำได้มีการออกมาโพดจังซีแล้วพี่น้องล่าสุดผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ออกมาคอมเมนต์ใต่โพ์นี้คือก,การเบาโจก <ผม S 2> ว่าจังใดหักแพ่งกันเอาไว้ดีที่สุดครับเหอนว่าผมนฐานะผู้นอ้อยบบมีหยางสีมากข้างแคล่งแหนงใจครับ เป็นกำลังใจให้พี่ประจักษ์ไทยและมีความรู้สึกที่ดีให้กันครับอายเพื่อนวมนายห่างประจักษ์ไทยก็มาตอคือการ,รบ,บ้าโจ้ชื่นชมความสามารถไอเดียความมันมันเฮ็ดมันสางพับคุณเจ้าอันนี้ไม่ตัดนะ,นะดอันนี้ไม่ตัด,น,ตดนะเอ้า ตอนนาะพี่น้องเนาะต่อกันเลยกว่าตอนนึว่าตอนนี้ห้ามารวมงานบวชครับผม่คือตอนนี้อัดคลิปอยู่ในวัดนาะพี่น้องเนาะอาจังสีก่อนว่าจังไร่อดโจมอกเนม์ค่ะอ่ะเขาต่อจากมื่อกี้กันเนาะบ่อดโจบอกว่าหักแพ่งกันเอาไว้ดีที่สุดครับผมในฐานะผู้น้อยบอมี่หยังสีมากข้างแค้งแหนงใจครับค่ะเป็นกำลังใจให้พี่ประจักใช่และมีความรู้สึกที่ดีให้ครับทางกันครับอ้ายอจารย์ปรจจักให้มาตอบ กลับอีว่าจรไย์พี่ตอบรับรั่วรั่วเบาโจว่าจงไย์ตีสําหรับนายห้างประจักษ์ไทยพี่น้องชื่นช่มชื่นช่มเพื่อนว่าความสามารถไอเดียความมันมั่นเห็ดมันส้างบื้อยุทธีสิคิดส่างสรรต่อยอดได้เงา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 เพื่อนว่าตลอดไปเดอร์บอโจวาตันทางที่ K o Ent คเอนเตอร n เทเมนขามากกดหัวใจให้เรัดว นี่ลหละคําตอบที่่ีต้องกอันซึ่งถ่ายเอฟซีแฟนคลับของอไฮทอมคาหรือว่าเอฟซีแฟนคลับของซานอยเพชรบานแพงจําได้บ่ก่อนหน้านี้ที่ว่ามีกรณีทางนายห้างประจักษชัยมีการโพสต์ทั้งบอสตัมีการโพสต์พี่นี่ลหละเคโอเคเนี่ยแ<อ>่ะเป็นคนที่ว่าอคอยประสานนักทา,า,านข้าวนักทานข้าวจะตอนนั้นเพื่อกบบ้างนทั้งคู่เด้จะเลยวดนมีการไปพบกันแต่ยังไม่ได้เจอกันเนาะตั้งแต่เรื่องฝุ่นเนาะปีเนาะ ทางข้าวเบิ่งจากที่นายห่างเพิ่นโพเนาอบาวโจเนาะก็คือจังว่างานสําคัญสำคัญของนายห่างไปจากชายบวชสิเป็นงานบวชงานแม่ยายเพิ่นเสียบอกเพิ่นว่าหรือแม้แต่งานที่ว่าเปิดตึกใหม่แม่นบ่นี่หลับบอสโจกะมีน้ําใจยกหูโทรศัพท์โทรหาอ้ายใส้จังซีไหม่เป็นผู้น้อยร่วามยินดีบงานเน้องระกาก็โทรร่วมอนุโมทนาบุญนําเป็นบางงานด้วยนะครับอืแต่อีลีถือว่า พ่นหักเปนแพ่งกันมาตั้งแต่ใดนแต่ไรแล้วแต่พอมันมาเจอเรื่องนี้แค่นั้นแหละครับพ่อฟังหนึ่งเวาฟังหนึ่งเวาบ่ไดบาม่ายกหูคุยกันตอนนั้นเรื่องมันก็เลยกลายเป็นว่าต่างคนต่างเวาจังสี่แม่ทีเราแฟนงขับหลายๆคนก็เหมือนที่เฮาบอกอ่ะบ้าแนคขับทั้งสองฟังเพิ่นกับว่าสบายใจที่สีว่าเห็นผู้บริหารเพิ่นเอ้เพิ่นบ่เด็กฮันน้าเขาไปคุยกันเจ้กเชื่อเนาะพอเห็นภาพแบบนี้แล้วเข้าก็ดีใจสบายใจนะเพื่อนค่ะ เอวาโบแมนเฉพาะเอฟซีแฟนคลับของสาวหน่อยเพชรบานแพงโบแมนเฉพาะเอฟซีแฟนคลับของหนายห้างประจักษ์ชัยทีดีใจร,รวมถึงนี่แหละเอฟซีแฟนคลับสายหมอลำทุกคนดีใจนะพี่น้องเนาะนะถือว่าเป็นมิตรภาพดีๆในวงการวาสันเถาะบบาโจดแล้วสำหรับบอกถึงเรื่องงานบวชของอลูกใต้บ่ลูกชายหายทองคำบ่บบถือว่าเป็นงานบวชที่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบร้อยปีวสันอ๋อเห็นมีหมอลำดังเป็นที่สร้างผู้ดี้อนักนะ สุดยอดอีลี่รถแห่รถแห่รถแห่หายหายาที่นีอินดี้ไปเองเลยเด้พี่ลำยายหายทองคำแล้วก็มีหมอลำวงใหญ่นะพี่น้องเนาะประผมบันเทิงศีลคุณเด้ถือว่าสุดยอดอีลีโอ้ที่ว่าลวก็บบวชนากฟอดจิติชัยน้ำบวชสองคนที่นีประผมแล้วก็มีงน้องลำยายกับน้องยุกิไปขึ้นรับเชิญหมดประพมมือนั่นละงานบวชนี่แหละครับนาซีเมนเนาะอื อ่นั่นแหละพี่น้องก่ะถือว่าเป็นข่าวดีต้อนรับก่อนสิ้นหอเทศกาลสงกรานต์เนาะบาวโจดีไซน์เนาะวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีได้เมื่อว่าว่ากับบาวโจดีไซน์พี่น้องถือว่าเป็นเพียร์ของช่องมังกรอีสานเเป็นกีทูบเบอร์คือดังยูทูบเบอร์ชื่อดังมาออกช่องห้วัดสันหลักนั่นแหละพี่น้องก่ะเป็นจังไดบาวโจบันนี้ถามข่าวบาวโจจักน้อยช่วงนี้เป็นเจ้าใดเพื่ออะไรข่าวว่ามีแขกมายามหลายโอ้ยช่วงนี้กะใกล้สงกรานพี่ค่ะ แขกกรมาเรื่อยๆเขาโทนัดเขาแขกนี่หมายถึงมาจากต่างประเทศบ่บ่ครับแขกนี่คือเป็นคนไทยนี่แหละพี่คนไทยเอามาจังไดเป็นกับม้านำรถตู้รถยางคนตัวเอาบ่แม่นครับอแขกภูมิเกียรติภูมิเกียรติไปแน่นเอาไฟแน่นครับไนมาเยี่ยมยามเพื่อแตกเลยเพราะถงจอย่างนี้เขาบอกไฟแน่นันตเอานั่นัหะพี่น้องกถทอว่าเป็นข้าวดีเนาะพี่น้องเนาะข้าวสองคนกะ ดีใจพองจะเห็นข้าวนี่อยากบอกสักข้าวแบบนี้เราพี่โจข้าวดีๆทั้งซี่เนาะนั่นแหละหลังจากนี้ก็ะเสวอว่าทั้งสองผู้บริหารค่ายยักษ์ใหญ่หายองคำเรคคอร์ดแล้วกับสาวน้อยลำพลินอินดี้เรคคอร์ดสาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้บริหารของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเสวอว่าซีนนี้ต่างตาเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนั่นแหละสำหรับสองผู้บริหารค่ายยักษ์ใหญ่ที่น้องเนาะบอเน่ด้พีเขาจะได้ติเห็นทั้ง หายทองคำมาร่วมเขาเตี้ยมภาพยนตร์น้ำบอโจก็ได้แม่บอเพราะอยินแบบนี้แล้วเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้หนังเรื่องนี้นี่บอโจทุ่มทุนสางมากดึงเอาอาศิลปินระดับแถวหน้าของวงการมอล่ามาาหลายท่านหลายคนบพว่าศิเป็นผู้บริหารมอล่าและก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์ปอฉลัดน้อยศิลปินแห่งชาติเขามาร่วมแสดง หนังเรื่อองีีกรวมถึงยูทูบเบอร์ทางผักอีสานเนาะช่องใหญ่หญหญๆหลายๆช่องอนาะพีน่นอกนากถือว่านี่ล่ะแล้วบอสเท่านั้นสํำหรับ,รบผู้ได้ที่คือจังหว่าอยากร่วมแสดงหนัง,งกับเพื่อนยังสิแม้ที่ว่าโบ๊ะคิดทาโตวก็สามารถทักไปหาบอสโจได้พี่นอ้องนั่นล่ะ นี่แหละเดี๋ยวบ้าโจรสิทธากไปมือน,นี่ยแหละลนะแ,<ม>แมนบอนบอยางพันกล่องแจ็คสากนึงก็เอาละพี่แต่ว่าของของเขานี่บ่แมนบัวเอาขาโตัวดิตรงแถมเพลินพรนนพ้อมแเนีอยแถไเพินจ็คสากแจ็คสองมีนี่แักคเพลินสิคิดก็หลยเองสินะบ้าโจ๊ะขอเสากล่องเนาะขังนึกกง,นนงนนในชีวิตเนาะแมนบัวอ้อาวถามข้าวพี่บะนี่าถามมาสิเป็นังไดมาจังใดตอบได้่นี่จ็คมือบ่ตอบได้ก็จะตอบตอบไม่ได้ก็จะไม่ตอบสิ่งเนี่ยคิว่าถามแห้งปะในดอกพี่อถามแห้งองๆดขอคำถามซบซบอย่าถามว่ามีแฟนไปด้วยโอ้โ ถามว่าจังไหนถามว่ามีลูกจะคนแล้วตอนนี้อ๋อมีลูกผู้เดียวมีลูกผู้เดียวมีผัวผู้เดียวพี่น้องครับเอาแล้วสิไปสิมาจังไหนครับสเอาจบไงบอกยังไงเอาจบปุ๊กย่าเฝ้าถามข้าวกันก่อนบอลเปิลเป็นฮ้อนๆจังได๋บุกปับกเต็มเลยมาเตี่ยวหานอกระอยู่หลายมื้อแล้วเนาะอันก็อยากอยู่หลายมื้ออยู่แต่ว่าคือพิจารว่าแล้วไฟแนนเขาก็บีบมาเนาะเขาก็ต้องเร่งเฮ็ดงานจัเจ้าไหนบ่ครับออื นี่แหละเอาตางคนตางมีหนาทีตางมีผ้าละกันครับค่ะจังสันละบ๊อครับผมลงแล้วเนาะเขานาอค่ะลงแล้วเอาสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะเขาสองคนกับสิกอจบคลิปซัมเนี้ดีใจนั่มนห้างประจักไทยแล้วก็ดีใจนั่มบอโจพี่น้องนี่แหละถือว่าเป็นข้าวดีเนาะพี่น้องเนาะขอบกันคลิปหนาสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ